สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกว่าตอนนี้ ผมฉีดวัคซีนครบแล้ว เป็นของแอสตร้าครับ เพิ่งไปฉีดมาวันนี้เนี่ยตอนประมาณ 5 โมงครับ ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อย รับรอง เข็ม2เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะ มีอาการเหมือนเข็มแรกหรือเปล่านะ เข็มแรกคือปวดหัวมากเลย ตอนนี้มันก็มีปวดหัวอยู่หน่อยๆครับ แต่ก็ไม่เท่าเข็มแรก แต่ต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะ ปวดเยอะแบบเข็มแรกหรือเปล่า แต่ก็ ถือว่าครบเลยครับ ตอนนี้ก็ ปลอดภัยในระดับหนึ่งละสำหรับโควิด ครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าคลิปต่อไป ช่วงนี้อาจจะเป็นเกมเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า รถบังคับ ยังไม่ได้สั่งมา มีสั่งตัว WPL ครับ D42 แต่ของยังไม่มา ถ้าของมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปเหมือนเดิมเนี่ย ครับ ไปละแล้วเจอกัน